หัวหน้าหน่วยงานนะครับหัวหน้า ตนุวิทย์นะครับขึ้น มอบเกียรติบัตรนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับและก็ให้กำลังใจ สำหรับน้องๆนะครับโอ้โหเราถือว่าเราเจอเพชรอีกเม็ดหนึ่งนะครับไม่แน่นะครับต่อไปเราอาจจะมีการประกวดเนาะมีการประกวดนะครับเราก็จะ ได้ ไปโชว์ ฝีมือนะครับไปโชว์ความสามารถให้กับหน่วยงานอื่นๆที่ได้รับชมนะครับ หัวหน้าสุดหล่อ หัวหน้าสุดหล่อถอดแมสด้วย อ่าหล่อไหม <laughs> นะครับก็ นะครับก็ขอขอบคุณนะครับน้องๆทุกๆคนนะครับท่านคณาจารย์ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ นะครับ ร่วมร่วมร่วมบันทึกภาพร่วมกันเลยครับ ครับผมเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของพวกเรานะครับที่ได้มาโชว์ความสามารถในเรื่องของดนตรีนะครับที่ได้ขับกล่อมพวกเราในวันนี้ครับขอขอบคุณหัวหน้า เหตุภาพราชป่าเมนูแล้วก็น้องๆทุกๆท่านนะครับครับ และในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ ประกาศผล ในเรื่องของ กิจกรรมการทักษะการพูดในที่ชุมชนหัวข้อร่วมคิดร่วมทำร่วมรักษาให้สัตว์ป่าคงอยู่ ที่เราได้ให้น้องๆได้มีการ ขึ้นไปพูดแล้วก็ให้คณะกรรมการ ได้ให้คะแนนนะครับแล้วคะแนนออกมาแล้วซึ่ง คะแนนที่ออกมานะครับ ถ้าหากว่าเป็นการแข่งขันวิ่งนะก็ถือว่าต้องใช้ภาพถ่ายในการตัดสินกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าน้องๆทุกคนมีความ สามารถที่จะนำเสนอและก็ถ่ายทอด ในเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่าในหัวข้อที่จะต้องมาร่วมคิดร่วมทำ ร่วมอนุรักษ์ให้ สัตว์ป่าคงอยู่และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับผู้อำนวยการสมเกียรติภูจาเพื่อที่จะได้ ขึ้นมามอบเกียรติบัตรและก็รางวัลให้กับน้องๆผู้ที่ได้รับรางวัล ชนะเลิศรองชนะเลิศและก็ รางวัลชมเชยสำหรับการ กิจกรรมทักษะการพูดในที่ชุมชนนะครับ และหลังจากที่ ผมจะ ประกาศนะครับเราจะประกาศผู้ที่ได้รับรางวัล ชมเชยนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชย มีทั้งมีทั้งสิ้นสองรางวัลนะครับเพื่อที่จะได้ขึ้นไปรับรางวัลแล้วน้องๆก็ อยู่ต่อบนเวทีก่อนเพื่อที่ พวกเรา จะได้ บันทึกภาพพร้อมกันพร้อมๆกับ น้องๆนะครับหลังจากที่รับรางวัลเสร็จแล้วขอเชิญน้องๆที่ไม่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับ และแต่ว่าได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ขึ้นบนเวทีแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับผู้อำนวยการสวนรักสัตว์ป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ สำหรับรางวัลชมเชยนะครับ คนที่หนึ่งนะครับ มาจากโรงเรียน ทุ่งห้าราชสามัคคีวิทยานะครับนางสาวพิมพากาคำป้อครับขอเชิญครับ
ปรบมือให้ด้วยนะคะ รางวัลชมเชยคนที่สองนะคะนางสาวนวลพันธ์เพชรพวดนะคะจากโรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคมค่ะ
ก็ถือว่า เป็นผู้ที่ได้ถ่ายทอดนะครับ ตรงตามกติกาเนาะตรงตาม กติกาการให้คะแนนของคณะกรรมการมากที่สุดนะครับก็ได้รับรางวัลชมเชยนะครับ สำหรับรางวัล รองชนะเลิศ รองชนะเลิศนะครับ มาจากโรงเรียน โรงเรียนไหนดีครับ มาจากโรงเรียน เวียงป่าเป้าวิทยาคมนะครับนางสาว พลอยลาวัลย์ ตันคำเชิญครับ โอ้โห แฟนคลับเยอะแยะนะครับผม ก็ และ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรม ทักษะการพูดในที่ชุมชน ในหัวข้อร่วมคิดร่วมทำร่วมรักษาให้สัตว์ป่าคงอยู่ ในวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่
นางสาวชิกมลภูมิโคกรักจากโรงเรียนบ้านโป่งเหนือค่ะ
นะครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะเลิศนะครับ
ถือว่ากรรมการ หนักใจมากในการให้รางวัลนะคะคะแนนของแต่ละคนนี่ก็สูสีกัน ในระดับหนึ่งเนาะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ขอให้น้องๆร่วมถ่ายรูป
ครับร่วมบันทึกภาพ
ในการ
ขอเชิญน้องๆนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับ
โอเคครับตอนนี้รางวัลก็
ครับผมขอ ขอขอขออนุญาต
ประกาศไปเป็นเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เชิญท่านผู้อำนวยการ ส่วนรักษาป่านะครับพอเกียรติเกียรติผู้การ ในตอนนี้นะครับก็คงจะมาถึง ช่วงเวลา สุดท้ายของการจัดงานในวันนี้นะครับแต่ ผมอยากจะประชาสัมพันธ์บอกกล่าวครับว่าเดี๋ยวเราจะมี เป็นเป็นข้าวห่อแล้วก็มีเบรกนะครับที่จะ ให้กับน้องๆท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับและใน สามารถไปรับได้นะครับเดี๋ยวส่งตัวแทนไปรับนะครับและใน ลำดับต่อไปนี้นะครับขอ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับได้ กล่าวปิดนะครับสำหรับกิจกรรมงานวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกนะฮะกิจกรรมกำลังสนุกสนานกันพอดี เรียนท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนโรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคมคณะครูอาจารย์นะครับ แล้วก็น้องๆด้วยแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราทุกคน กระผมในนาม ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้า เชียงรายกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชขอกราบขอบพระคุณนะฮะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงป่าเป้าวิทยาคมพร้อมกับคณะครูอาจารย์ทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติ พวกเรานะฮะมาจัดงานในวันนี้เอื้อเฟื้อสถานที่และอำนวยความสะดวกสิ่งต่างๆนะฮะไม่มี ทางโรงเรียนให้ความร่วมมือเพราะในงานนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะขาดไปเสียไม่ได้ เราต้องขอขอบคุณน้องๆเยาวชนลูกหลาน ของเรา ที่ต่อไปจะเป็น เป็นผู้นักอนุรักษ์ทั้งหลายเนี่ย ในอนาคตนะครับแล้วก็ดีใจนะวันนี้ ดีใจมากดีใจเป็นอย่างยิ่งและปลาบปลื้มมากที่เห็นน้องๆลูกหลานวันนี้ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเรื่องการอนุรักษ์สัตว์ป่า วันนี้เราเป็นไฮไลท์เรื่องสัตว์ป่าแต่ เมื่อกี้น้องๆหลายคนที่พูดบนเวทีถ้าหากไม่มีป่า แล้วสัตว์ป่าก็ไม่มีนะครับเมื่อกี้จำคำของน้องๆมาเมื่อกี้อันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แล้วดีใจอีกประการที่สองคือดีใจว่าน้องๆทุกท่านที่มานั่งอยู่ตรงนี้ ต่อไปอนาคตเราคาดหวังไว้ว่า น้องๆทั้งหลายเนี่ย ที่นั่งอยู่ที่นี้และในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้านั้นจะเป็นนักอนุรักษ์ ที่ดีและจะเป็นอนาคตของชาตินะครับเราคาดหวังไว้อย่างนั้นและในท้ายนี้นะฮะก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ทั้งครูบาอาจารย์ผู้อำนวยการโรงเรียนตลอดเจ้าหน้าที่และเฉพาะน้องๆอย่างยิ่งและ ขอปิด งานวันนี้ณไว้ณที่นี้นะครับขอกราบขอบคุณครับสำหรับกิจกรรมนั้นเรายังมีโชว์อะไรต่อนะยังยังไว้ให้น้องๆน้องๆได้เรียนรู้ว่าเป็นกิจกรรมนอกนอกห้องเรียนยังมีกิจกรรมโชว์ครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการส่วนรักสัตว์ป่าเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ครับตอนนี้คืองานเรา ปิดงานไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ สำหรับนิทรรศการที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวขอความร่วมมือนะครับพี่ๆหน่วยงานที่มาจัดนิทรรศการนะครับเราจะเก็บงานประมาณ บ่ายโมงนะครับเราจะเราเราจะเริ่มเก็บงานประมาณบ่ายโมงเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงพักเที่ยงนะครับเราจะเปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนนะครับหรือผู้ที่สนใจที่ไม่ได้เข้ามาร่วมงานในภาคเช้านี้นะครับได้เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาชมการจัดนิทรรศการแล้วก็เป็นการเพิ่มพูนความรู้และเป็นการเรียนนะครับเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
โอเคครับอ่า ก็
เจ้าที่ที่จัดนิทรรศการในวันนี้นะครับเดี๋ยว
สำหรับ งานคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็
หลังจาก สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเราถึงจะเก็บ
เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะหลังจากนี้ก็คงจะให้
นิทรรศการนะครับสำหรับ
น้องๆได้ใช้เวลาในการศึกษาข้อมูล
วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ
ในการ
น้องๆทุกท่านนะครับ
จัดบอร์ดของแต่ละหน่วยงานนะฮะอีกประมาณสักหนึ่งสองถึงสองชั่วโมงครับ
ที่ได้ เข้ามาร่วมกิจกรรมเดี๋ยว
ช่วงบ่ายๆก็คงจะเก็บซุ้มกันแล้วก็
เราไปรับ ข้าวนะครับเดี๋ยวเราไปรับ
ถ้ามีการ
ข้าวแล้วก็
อัปเดตยังไงเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ว่าง
สวัสดีครับ
อ๋อครับตอนนี้ตอนนี้มี ตัวแทนของเราไปเอา ไปรับไปรับข้าวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรานั่งรอก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เกิด